เอากลับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับ Math Charity สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และแล้วในวันนี้เราก็เดินทางมาถึงบทสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับ Basic Calculus ที่พวกเราอาจจะคุ้นหูคุ้นตาในม.ปลายเนาะเพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็จะทบทวนเพียงแค่คอนเซปต์ที่พวกเราอาจจะเคยผ่านมาแล้วนะครับ ส่วนภาคคอนเซปต์ที่ละเอียดขึ้นแล้วก็ลึกขึ้นเราคงจะต้องไปเรียนกันซึ่งในแคลคูลัสเลยเนาะซึ่งวันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยลิมิตแล้วก็ความต่อเนื่องนะครับสำหรับ part แรกนะครับลิมิตของฟังก์ชัน โดยเรามาเริ่มกันที่ตัวอย่างที่ หนึ่ง กันก่อนดีกว่า เขาบอกว่ามีฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันพหุนามเอ่อกำลังสองนะครับ x กำลังสองลบ x บวกสอง อยากให้หาหน่อยลิมิตฝั่งซ้ายแล้วก็ลิมิตฝั่งขวาเมื่อ x เข้าใกล้ สอง มีค่าเท่าไหร่ อันนี้มีกราฟมาให้นะครับ แน่นอนว่ากำลังสองเนาะก็กลายเป็นกราฟของพาราโบลาสำหรับกรณีที่เอ่อ x เข้าใกล้ สอง ฝั่งลบนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายเนาะก็จะเห็นว่าค่าของฟังก์ชันเท่ากับเท่าไหร่ครับ เข้าใกล้ สี่ นะครับ แต่ถ้ามาจากฝั่งขวานะครับ ก็คือ สอง กว่าๆเนาะก็จะทำให้ค่าลิมิตของฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ก็เข้าใกล้ สี่ เช่นกันนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับตามความเข้าใจตอนที่เราเรียนม.ปลายเนาะคือถ้าลิมิตฝั่งซ้ายกับลิมิตฝั่งขวาเท่ากัน ก็แสดงว่าลิมิตของฟังก์ชันนั้นนะครับ ก็จะเท่ากับค่าที่มันเท่ากันนั่นแหละ ก็จะกลายว่าถ้า x เข้าใกล้ สอง ลิมิตของ f(x) ก็จะเข้าใกล้ สี่ ด้วยเช่นกัน อันนี้มันคือภาพรวมของนิยามโดยทั่วไปนะครับของลิมิตของฟังก์ชันนะครับ เขาบอกว่ามันคือลิมิตของ f(x) เนี่ยจะเท่ากับ L นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับ จากทั้งสองด้านของ a นะครับ ซึ่งในที่นี้เราไม่ได้พิจารณาจากว่า x เท่ากับ a นะครับ อันนี้วิธีการหาค่าลิมิตในความเข้าใจนี้นะครับ อันนี้สามารถทำได้เลยสำหรับฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันพหุนามนะครับกำลังอะไรก็ตามกำลังสองกำลังสามก็แทนค่าเข้าใกล้ x ตรงนั้นลงไปในฟังก์ชันได้เลยก็จะได้ค่าลิมิตออกมา แต่ทีเนี้ยมันไม่เสมอไปสำหรับฟังก์ชันชนิดอื่นครับ เช่นตัวอย่างที่ สองจุดหนึ่ง ตรงเนี้ยมันเป็นฟังก์ชันตรรกยะครับ ฟังก์ชันที่เขียนได้รูปเศษส่วน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าถ้าสมมติเราแทน x เท่ากับศูนย์ลงไปในฟังก์ชันเนี่ย มันจะทำให้เกิดอะไรครับ มันจะทำให้เกิดรูปแบบไม่กำหนดนะครับ เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ถูกต้องไหมครับ ซึ่งรูปแบบนี้เราอาจจะเป็นจะต้องทำอะไรสักอย่างกับมันก่อน เพื่อที่ เอ่อไม่ทำให้เกิดส่วนเป็นศูนย์แล้วเราถึงจะสามารถแทนค่าที่ใกล้เคียง x ลงไปได้เลย ซึ่งในที่นี้อ่ะมันเป็นเศษส่วนเนาะแล้วก็ตัวเศษมีเอ่อ square root ด้วย เพราะฉะนั้นเทคนิคที่น่าจะนำมาใช้ได้ก็คืออะไรครับ นั่นก็คือการคูณ conjugate นะครับ เราเราลองมาทำดูครับ อย่างแรกนะครับ ก็ลิมิตตั้งต้นนะครับ x เข้าใกล้ศูนย์นะครับเอ่อแล้วก็ล็อกเศษส่วนนี้มาเหมือนเดิมนะครับ x กำลังสองบวกเก้านะครับ ทั้งหมดนี้ติด square root แล้วก็ลบสามทั้งหมดนี้หารด้วย x กำลังสองนะครับ แน่นอนครับว่าคูณ conjugate ไปก็เปลี่ยนเครื่องหมายตัวเชื่อมนะครับ เป็นจากลบเป็นบวกนะครับในตรงกลางอ่านะครับ ก็คูณทั้งเศษทั้งส่วนนะครับด้วย conjugate นะครับ พอคูณเสร็จปุ๊บ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับว่า conjugate คูณกันนะครับ ก็ต้องอาศัยผลต่างกำลังสองนะครับ เหมือนเราแยกวงเล็บแล้วก็รวบมาเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ ทีนี้ก็ลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ตัวบนเนี่ย ตัวบนมันจะเกิดอะไรขึ้น ตัวบนก็เหลือเพียง x กำลังสองบวกเก้านะครับ แล้วก็ลบด้วยเก้านะครับ ส่วนตัวล่างนะครับ ก็ยังมี x กำลังสองนะครับ คูณอยู่กับตัว conjugate ที่เราคูณเข้าไปนะครับ ซึ่งถามว่าณจุดจุดนี้มันจะทำอะไรกันได้ มันจะตัดกันได้ครับทุกคน เก้า กับลบเก้าตัดกันไหม ตัดกันได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวบนกับตัวล่างนะครับ มี x กำลังสองที่ตัดกับ x กำลังสอง แสดงว่าตอนนี้ข้างบนนะครับเหลือเพียงหนึ่งนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเหลือเพียง conjugate ซึ่งถ้าสมมติเราแทน x เข้าใกล้ศูนย์ลงไป มันก็จะทำให้ไม่มีส่วนเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็สามารถแทนลงไปได้เพื่อหาค่าลิมิตแล้วนั่นเองนะครับ พอแทนลงไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ มันจะกลายเป็นหนึ่งส่วนด้วยเอ่อ square root สองเอ่อ square รากที่สองของศูนย์กำลังสองบวกเก้าแล้วก็บวกสามนะครับ ซึ่งกลายออกมาเป็นหนึ่งส่วนหกนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าให้หาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองครับ อันนี้จะพยายามย้ำจุดสังเกตนะครับว่าลิมิตเนี่ยเราพิจารณาสำหรับค่าที่เข้าใกล้ค่าที่เข้าใกล้ x จากทั้งสองด้านนะครับ ไม่ใช่การแทนค่า x ลงไปตรงๆนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้นะครับว่าถ้าสมมติเราจะหาลิมิตจากทั้งสองด้านเนี่ย x เข้าใกล้สองของเอ่อ f(x) นะครับ ซึ่งจะเห็นได้นะครับว่าเราก็จะต้องไปพิจารณาจากฝั่งที่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ที่นิยามสำหรับ x ไม่ใช่สองนะครับ ซึ่งมันก็คือการหาลิมิตของฟังก์ชันที่นิยามในใน part บนนะครับ ซึ่งส่วนเนี้ยมันก็ค่อยวกกลับมาเป็นฟังก์ชันพหุนามกำลังสองครับ พิจารณาแบบนี้นะครับถึงค่อยสามารถแทนค่าลงไปได้นะครับ ก็จะกลายเป็น สอง ยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับห้านะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไปเท่ากับ f เท่ากับสองเอ่อ f สองโดยตรงนะครับ เพราะว่า f สองเนี่ยมันเท่ากับสามใช่ไหมครับ แต่มันไม่เท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองแต่อย่างใดนะครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตที่จะเน้นย้ำให้ทุกคนเข้าใจนะครับ โดยเครื่องมือนะครับที่จะช่วยให้เราหาลิมิตของฟังก์ชันหลากหลายตัวได้มากขึ้นนะครับ มันเรียกว่าทฤษฎีบทของลิมิตนะครับ โดยถ้าสมมติเรามีกำหนดให้มีมีฟังก์ชันอยู่สองตัวนะครับที่พิจารณาค่าเข้าใกล้จุด A เป็นตัวเดียวกันของทั้งสองฟังก์ชันนะครับ แล้วก็มีค่าลิมิตของฟังก์ชันตัวแรกเนี่ยเป็น L นะครับ แล้วก็ค่าลิมิตของฟังก์ชันตัวหลังเนี่ยเป็น M นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าการดำเนินการต่างๆที่สอดคล้องกับสองฟังก์ชันนี้มันจะทำให้สอดคล้องกับค่าของลิมิต L กับ M ได้ยังไงบ้างนะครับ ข้อแรกก็บอกว่าถ้าเราลิมิตของค่าคงตัวนะครับ ยังไงก็เท่ากับค่าคงตัวนั้นเสมอนะครับ ถ้าลิมิตผลบวกหรือผลต่างของทั้งสองฟังก์ชันนะครับ ค่าของลิมิตของตัวนั้นก็จะเท่ากับผลบวกหรือผลต่างของสองค่า L กับ M นี้นะครับ ถ้าลิมิตนะครับฟังก์ชันคูณกับค่าคงที่ c นะครับ ก็จะได้เอาว่าเอาค่าของลิมิตฟังก์ชันนั้นนะครับไปคูณกับ c ได้เลยนะครับ ลิมิตของผลคูณของสองฟังก์ชันนะครับ ก็จะเอาค่าของลิมิตของสองฟังก์ชันนั้นมาคูณกันได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นผลหารก็เหมือนกันนะครับ เอาค่าลิมิตของสองฟังก์ชันนั้นมาหารกันได้ โดยที่ตัวส่วนนะครับต้องไม่เท่ากับศูนย์และท้ายที่สุดนะครับ ถ้าเอาฟังก์ชันนั้นไปใส่ root นะครับ ไม่ว่าจะเป็น root ที่ n ใดๆนะครับ ก็สามารถเอาค่าลิมิตของฟังก์ชันนั้นไปใส่ root ที่ n ได้เหมือนกันนะครับ โดยที่ทุกๆค่าในฟังก์ชันนะครับจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ทีนี้เราลองใช้สมบัติในทฤษฎีบททั้งหกข้อนะครับ ลองมาใช้ในโจทย์จากตัวอย่างที่สามกันดีกว่านะครับ เขาบอกว่าให้อ่ะลิมิตของฟังก์ชันพหุนามสองตัวนะครับ อันนี้กำหนดค่ามาให้แล้ว เขาบอกว่าก้อนแรกนะครับ x กำลังสองลบ x บวกสองเนี่ยลิมิต x เข้าใกล้สองมันค่าเท่ากับสี่นะ แล้วก็ตัวที่สองนะครับฟังก์ชันพหุนามเอ่อ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะครับ เมื่อ x เข้าใกล้สองนะครับ มีค่าเท่ากับสาม ทีนี้อย่างข้อ A นะครับ ข้อย่อย A เนี่ย มันก็คือเหมือนกับการคูณค่าคงที่หนึ่งส่วนสองเข้าไปใช่ไหมครับ เราก็ดึงหนึ่งส่วนสองออกมา เพราะฉะนั้นมันจะเหลือลิมิตอะไร มันก็คือลิมิตของ x เข้าใกล้สองเอ่อข้างในนะครับ ก็เหลือแค่ ฟังก์ชันพหุนาม x กำลังสองลบ x บวกสองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ใช้สมบัติข้อที่สามออกมานะครับ มันก็คือหนึ่งส่วนสองคูณกับสี่ ได้คำตอบเป็นสองนั่นเองนะครับ ส่วนข้อ B นะครับ อันนี้เราจะใช้ผสมกันทั้ง ข้อสามกับข้อสี่นะครับ ซึ่ง มันก็คือการดึงค่าคงที่ออกมาก่อนหนึ่งส่วนสิบสองใช่ไหมครับ เหลือลิมิตอะไรครับ มันเหลือลิมิต แล้วก็กระจายลิมิตออกเข้าไปทั้งสองตัวนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าลิมิตของ x เข้าใกล้สอง ตัวแรกก็คือพหุนาม x กำลังสอง ลบ x บวกสองนะครับ ตัวหลังก็ลิมิตของ เอ่อ x เข้าใกล้สองของ สอง x ลบหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็คือ หนึ่งส่วนสิบสอง คูณกับสี่ คูณกับสาม คูณกันเสร็จสรรพออกมาได้คำตอบเป็นหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะครับ ใช้ผสมกันระหว่าง ข้อย่อยที่ห้ากับข้อย่อยที่หกในทฤษฎีบทนะครับ ก็เราสามารถกระจายลิมิตเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะครับ ของข้างใน square root อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ภาพใหญ่ๆออกมาก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ หก คูณกับลิมิตของ เอ่อ x กำลังสองลบ x บวกสองนะครับ เมื่อ x เข้าใกล้สอง ข้างล่างเนี่ย ก็กระจายลิมิตเข้าไปนะครับ สอง x ลบหนึ่งนะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ x x เข้าใกล้สองนะครับ ใหญ่ๆด้วย square root นะครับ ซึ่งก็ใช้สมบัติ ทั้งข้อห้าข้อหกผสมกันแล้วครับ มันก็จะได้ออกมาเป็น square root หก คูณกับสี่นะครับ ส่วนด้วยสาม เอ่อ ถอดออกมาเป็น square root แปด นั่นเองครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้ต้องการจะเป็นจุดสังเกตให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าบางครั้งก่อนที่เราจะไปใช้ ทฤษฎีบทลิมิตได้เนี่ย มันอาจจะต้อง มีการจัดรูปอะไรสักอย่างเพื่อให้ไม่เกิด ศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ เพราะว่าอย่างข้อนี้ถ้าเราแทนไปก็จะได้ว่าเป็น รูปแบบไม่กำหนดศูนย์ส่วนศูนย์เช่นกันนะครับ แต่การที่เราจะหาใช้ทฤษฎีบทเนี่ย มันน่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง อาจจะลองแยกตัวประกอบไหม บางครั้งบางข้ออาจจะต้องเป็นคูณคอนจูเกตไหมอะไรเงี้ย ซึ่งสำหรับตัวอย่างที่สี่แล้วเนี่ย เราน่าจะต้องลองแยกตัวประกอบดูนะครับว่าเอ่อมันจะมีส่วน อะไรตัดกันหรือเปล่า แล้วทำให้ลักษณะศูนย์ส่วนศูนย์นี้หายไป แล้วค่อยไปพิจารณาเอ่อ take limit เข้าทั้งเศษและส่วนตามทฤษฎีบทนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ลองแยกตัวประกอบทั้งเศษและส่วนดูนะครับ อย่างตัวเศษนะครับ จะแยกได้ออกมาเป็น x ลบสองครับ คูณกับ x บวกห้า ส่วน ส่วนนะครับ จะแยกได้ออกมาเป็น x ลบสอง เอ่อ แล้วก็ x บวกสามนะครับ ถ้าใครยังแยกตัวประกอบไม่คล่องนะครับ แนะนำให้ลองย้อนกลับไปดูคลิปเรื่องเอ่อพหุนามนะครับ ซึ่งพวกเราได้ ทบทวน การแยกตัวประกอบมาแล้ว สำหรับข้อนี้นะครับ x เอ่อ เข้าใกล้สองนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่า ตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฟอร์มศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ มันก็มาจากวงเล็บ x ลบสองเนี่ยทั้งเศษและส่วนนี่แหละ แล้วมันมีเหมือนกันก็ตัดกันออกไปได้นะครับ ในที่นี้เราถึงจะสามารถ take limit เข้าได้ทั้ง เศษและส่วนนะครับ ตามทฤษฎีบท ตัวบนก็จะกลายเป็นลิมิตของ x บวกห้านะครับ เมื่อ x เข้าใกล้สองนะครับ ส่วนส่วนนะครับก็จะกลายเป็นลิมิตของ x บวกสามเมื่อ x เข้าใกล้สองนะครับ ทีนี้ถึงจะแทนได้ตาม ลักษณะของฟังก์ชันพหุนามครับ แทนเข้าไปก็จะกลายเป็นสองบวกห้านะครับ ส่วนด้วยสองบวกสามได้ค่าลิมิตออกมาเป็นเจ็ดส่วนห้านั่นเองครับ ทีนี้ขอทวนเรื่องลิมิตซ้ายกับลิมิตขวานิดหนึ่งนะครับ อันนี้จากตัวอย่างที่ห้านะครับ เขาบอกว่ามีฟังก์ชัน gx นะครับที่สอดคล้องกับ รูปภาพของกราฟนี้นะครับ เขาบอกว่าอ่ะลองพิจารณา x เข้าใกล้อยู่สองจุดนะครับ ก็คือที่จุด x เข้าใกล้ลบหนึ่งกับ x เข้าใกล้หนึ่งโดยให้พิจารณาหน่อยว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาของทั้งสองจุดเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่า สำหรับที่จุด x เข้าใกล้ลบหนึ่งนะครับ ถ้าลิมิตซ้ายเนาะก็คือหมายถึงว่า x เนี่ยค่อยๆเข้าใกล้ลบหนึ่งทางซ้ายนะครับ น้อยกว่าลบหนึ่งนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็น ทางขวานะครับก็คือ x เนี่ยมากกว่าลบหนึ่งอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็เขียนสัญลักษณ์ได้อันนี้เป็นฝั่งลบ อันนี้เป็นฝั่งบวกนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าถ้าดูจากลักษณะกราฟเนาะฝั่งซ้ายเนี่ยจะทำให้ฟังค่าของฟังก์ชันนะครับจะเข้าเข้าใกล้ค่าลบสองนะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งขวานะครับ ค่าของฟังก์ชันเนี่ย จะเข้าใกล้สองนะครับ ซึ่งลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาไม่เท่ากันนะครับ โดยนิยามของลิมิตก็คือหาค่า ลิมิตไม่ได้นะครับ ทีนี้ ถัดมาครับเราลองมาดูที่จุด x เข้าใกล้หนึ่งกันบ้างดีกว่า ถ้าลิมิตจากฝั่งซ้ายนะครับ กับลิมิตจากฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ซึ่งมันอ่านค่าจากกราฟได้อะไรนะครับ ก็ลิมิตจากฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเห็นว่าค่าของฟังก์ชันก็เข้าใกล้ศูนย์เหมือนกัน ส่วนลิมิตจากฝั่งขวาค่าของฟังก์ชันก็เข้าใกล้ศูนย์เช่นเดียวกัน ซึ่ง ในที่นี้ลิมิตฝั่งซ้ายกับลิมิตฝั่งขวาเท่ากันนะครับที่ศูนย์แสดงว่าลิมิตของฟังก์ชันที่ x เข้าใกล้หนึ่งก็จะเท่ากับศูนย์ไปด้วยโดยนิยามของลิมิตนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะ ของลิมิตซ้ายลิมิตขวาที่เราน่าจะต้องทำความเข้าใจนะครับ ทีนี้ในส่วนของลิมิตอนันต์นะครับลิมิตที่อนันต์นะครับพอไป ลิมิตที่อนันต์เนี่ยมันมีอยู่สี่ลักษณะครับ ลักษณะแรกก็คือ โดยพิจารณานะครับว่าค่า x เนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปถึงบวก infinity เลย หรือว่าค่า x จะ ลดลงไปถึงลบ infinity infinity เลย แล้วเราจะพิจารณาว่ามันจะทำให้ลิมิตของฟังก์ชันนั้นน่ะมันจะลู่เข้า ค่าใดค่าหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าไม่ลู่เข้าค่าใดค่าหนึ่งเลยหรือเปล่านะครับ ทีนี้อย่างเคสแรกนะครับ ถ้าสมมติ x มัน เอ่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปถึง infinity เลย เคสแรกคือกราฟของฟังก์ชันอาจจะลู่เข้าค่าใดค่าหนึ่งเป็นเราให้สัญลักษณ์เป็นค่า L โดยเฉพาะนะครับ อันนี้เป็นเคสแรกนะครับ ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ t นะครับเท่ากับ L แต่ถ้าเป็นกรณีที่สองนะครับ กรณีที่ลิมิตของ fx เนี่ย มันน้อยลงเรื่อยๆไปถึง infinity เลย แต่กราฟดันค่อยๆลู่เข้านะครับลู่เข้าค่าใดค่าหนึ่งเป็นค่า L นะครับ อันนี้เป็นเคสที่สอง ส่วนเคสสุดท้ายนะครับ เป็นลักษณะกราฟของกราฟฟังก์ชันเพิ่มนะครับ เอ่อแต่ว่าไม่ลู่เข้าค่าใดค่าหนึ่งเลย ก็จะเห็นว่ากราฟลักษณะก็คือ ถ้าสมมติ x มันลู่เข้าลบ infinity ค่าของฟังก์ชันก็ เอ่อเข้าสู่ลบ infinity เช่นกัน แต่ถ้าในทางตรงกันข้ามถ้า x เอ่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึง infinity ค่าของฟังก์ชันก็จะเพิ่มไปถึง infinity เช่นกันนะครับ อันนี้เป็น ลิมิตที่อนันต์ที่ไม่ลู่เข้าค่าใดค่าหนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นกราฟอีกแบบหนึ่งกรณีสุดท้ายนะครับ เป็นกราฟของฟังก์ชันลดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ถ้าสมมติ x มันลดลงไปถึงลบ infinity นะครับ ดันตรงกันข้ามเป็นค่าของฟังก์ชัน ดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไปถึงบวก t นะครับ แต่ถ้า x เอ่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงบวก t ค่าของฟังก์ชัน ดันลดลงไปถึงลบ t นะครับ ซึ่งทั้ง สี่ กรณีนี้ของลิมิตที่อนันต์นะครับ เรามีเครื่องมืออยู่ เป็นทฤษฎีบทตรงนี้นะครับ ที่เอาไว้พิจารณาหาค่าลิมิตนะครับ โดย ลิมิตของ หนึ่ง ส่วน x นะครับ ไม่ว่า x จะเพิ่มขึ้นถึงบวก t หรือลดลงจนถึงลบ t นะครับ มันจะเท่ากับ ศูนย์ เสมอนะครับ ซึ่งเราลองเอา ใช้ตรงนี้นะครับกับตัวอย่างที่ หก กันดีกว่า เขาบอกว่าอ่ะลิมิตของฟังก์ชันตรรกยะนะครับ ที่เขียนในรูปเศษส่วนตรงนี้นะครับ มีทั้ง square root ด้วย หาค่าลิมิตให้หน่อย ทีนี้ วิธีการนะครับ เราให้เราดึง ถ้ามี x นะครับ ให้ดึง x ออก จากเศษหรือส่วนนะครับ แต่ถ้ามี x กำลังสองก็ให้ดึง x กำลังสองออก จากไม่ว่าจะเป็นเศษหรือเป็นส่วนนะครับ อย่างก้อนนี้นะครับที่เป็นเศษส่วน ตรงเศษด้านบนนะครับมี x นะครับ ก็ให้ดึง x เอ่อดึง x ออกมานะครับ มานอกวงเล็บก่อน อ่า ข้างในจะเหลืออะไรครับ ข้างในวงเล็บก็จะเหลือ สามลบหนึ่งส่วน x ถูกต้องไหมครับ อ่ อ่า เพื่อที่ เราจะทำให้ ก้อนที่เป็นค่าคงที่นะครับ จะได้ไปเกี่ยวข้องกับลักษณะของ หนึ่ง ส่วน x อะไรสักอย่างนะครับ ที่เรามีทฤษฎีบทรองรับนั่นเอง ทีนี้ส่วนด้านล่างนะครับ ก็ ตั้ง square root ไว้นะครับ ถ้ามี x กำลังสองก็ดึง x กำลังสองออกมานอกวงเล็บนะครับ ข้างในก็จะเหลืออะไรครับ ข้างในก็จะเหลือ สอง นะครับ ลบด้วย หก ส่วนด้วย x กำลังสองนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ติด square root โดยที่ x นะครับ ลูกเข้าลบ infinity เลยนะครับ ซึ่งถามว่าตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าพอดึง x กำลังสองออกมาอยู่นอกวงเล็บนะครับ แต่ว่ามันยังติด square root อยู่ เราสามารถเอาออกมาถอดนอก square root ได้ใช่ไหมครับ แต่ก็อย่าลืมว่า ออพอ x กำลังสองออกมานอก square root แล้วก็ยังจำเป็นจะต้องเป็นบวกเสมอเนาะ เพราะนั้นทำยังไงให้มัน x เป็นบวกเสมอ ก็ต้องใส่ absolute นะครับ ก็เป็น absolute x นะครับ นอกนั้นก็ยังลักษณะคล้ายเดิมทั้ง เศษและส่วนนะครับ ทีนี้ ทีนี้ เอ๊ะมันยังติด square root อยู่ ก็อาจยังตัดเศษตัดส่วนอะไรไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราน่าจะต้องเอาถอดเอ่อ square root ออกแหละ แต่ว่าอ่าไม่ใช่ square root ครับ absolute นะครับ จะถอดออกได้ยังไงนะครับ โดยที่ยังมีลิมิตอยู่นะครับ ก็ ทีนี้เราพิจารณาก่อนว่ามาถึงขั้นตอนนี้เราพิจารณา x เข้าใกล้ลบ infinity ใช่ไหมครับ x มันเป็นลบใช่ไหม เพราะนั้น x เป็นลบ แต่ว่าเวลาใส่ absolute ให้มันเป็นบวก แสดงว่า มันก็คือความหมายเดียวกับ x อ่ะคูณอยู่กับลบนั่นเอง ใช่ไหมครับ ลบ คูณอยู่กับลบก็จะกลายเป็นบวกเสมอเนาะ เพราะฉะนั้นจาก การถอดค่าสมบูรณ์ตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนจากเครื่องหมายสมบูรณ์เป็นเครื่องหมายลบนั่นเองนะครับ อันนี้ copy มาเลยดีกว่าเนาะ เพื่อความรวดเร็ว อ่า ทีนี้ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจาก absolute ให้เป็นลบแทน ทีนี้นะครับ ซึ่งเหตุผลเพราะอะไร เพราะว่า x ที่เราพิจารณาเนี่ยมันน้อยกว่าศูนย์เนาะ ก็คือเติมเครื่องหมายลบเข้าไปเดียวเข้าไปข้างหน้าก็จะได้ความหมายเดียวกับการใส่ เครื่องหมาย absolute นั่นเอง ทีนี้พอมีลบ x อย่างนี้แน่นอนครับว่า x ข้างบนก็มี x ข้างล่างก็มี ก็จะนำมาสู่การตัดกันได้นะครับ แล้วก็กระจาย ลิมิตนะครับเข้าไปตามทฤษฎีบทของลิมิตเนาะ เข้าไปทั้งเศษและส่วน แล้วก็เข้าไปทั้งใน square root ได้นะครับ ตามทฤษฎีบทลิมิตเนาะ ก็จะได้อะไรออกมาครับ ก็จะได้เป็น สาม ลบด้วยลิมิตของ หนึ่ง ส่วน x นะครับเอ่อ x เข้าใกล้ลบ infinity นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็ติด square root ใหญ่ๆเลย แล้วก็ สอง ลบด้วยเอ่อลิมิตของ หก ลบด้วย x กำลังสองนะครับ x เข้าใกล้ ลบ infinity นะครับ อ่าซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเราสามารถประยุกต์ใช้ทฤษฎีบทที่อยู่ด้านบนนะครับมาแทนค่าเนาะเพราะว่าตรงนี้ก็จะได้เป็นศูนย์ออกมานะครับ ก็จะกลายเป็นสามลบศูนย์นะครับส่วนด้วย square root สองลบตรงนี้เรามั่นใจได้ไงว่าเป็นศูนย์นะครับเราก็กระจายเนาะสมมติจะแยกข้างที่หกคูณออกมาแล้วก็มันจะเหลือหนึ่งส่วน x กำลังสองใช่ไหมครับซึ่งจริงๆมันก็คือเอ่อหนึ่งส่วน x คูณกับหนึ่งส่วน x นั่นแหละเนาะเพราะนั้นมันก็เวลา take limit เราไปยกกำลังสองเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเอ่อศูนย์อยู่ดีนะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้งงแล้วกันเขียนหกคูณกับศูนย์แล้วกันนะครับ ซึ่งสุดท้าย เอ่ออ่ะอย่าลืมอย่าลืมนะครับว่าเราติดเครื่องหมายลบอยู่ สุดท้ายนะครับเราก็จะได้ค่าออกมาเป็นลบสามส่วนด้วย เอ่อ square root สองนั่นเอง โอเคครับทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงลิมิตที่อนันต์ไปแล้วนะครับแต่ทีนี้เราจะมาพูดถึงอีกคำหนึ่งที่คล้ายๆกันบ้างแต่มันเรียกว่าลิมิตอนันต์นะครับโดยลิมิตอนันต์เนี่ยความหมายของมันก็คือเราพิจารณา x เข้าใกล้ค่าใดค่าหนึ่งที่แน่นอนนะครับแต่ ค่าของลิมิตนะครับอาจจะลู่เข้าสู่ค่าอนันต์ไม่ว่าจะเป็นบวกอนันต์หรือลบอนันต์แทนนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้มันมีสี่เคสด้วยกันครับอาจจะได้ว่าทั้งสองข้างเลยทั้งสองข้างเนี่ยลู่เข้าสู่บวกอนันต์ หรือกรณีที่สองนะครับทั้งสองข้างเนี่ยลู่เข้าสู่ลบอนันต์ กรณีที่สามนะครับข้างซ้ายดันลู่เข้าสู่บวกอนันต์แต่ข้างขวาดันเข้าสู่ลบอนันต์แทน และกรณีสุดท้ายนะครับข้างซ้ายเข้าสู่ ลบอนันต์แต่ข้างขวาดันเข้าสู่บวกอนันต์นะครับซึ่งทั้งสี่กรณีนี้เราเรียกว่าลิมิตอนันต์นะครับโดยโดยทั่วไปนะครับลิมิต ลิมิตอนันต์นะครับมักจะอยู่ในรูปของฟังก์ชันตรรกยะนะครับเขียนได้ในรูปเศษส่วนนะครับ ซึ่งเรา มองว่าทั้งเศษทั้งส่วนนั้นมันก็มันก็เป็นฟังก์ชันอีกแบบหนึ่งนั่นแหละโดยที่ถ้า ฟังก์ชันเศษนะครับ จี เอ็กซ์ เนี่ยมันลิมิตเข้าสู่ค่า L นะครับสำหรับค่า L ที่ ไม่ใช่ศูนย์นะครับแต่ว่าลิมิตของ ตัวส่วนนะครับดันลิมิตเข้าสู่ศูนย์นะครับซึ่ง pattern เนี้ยมันจะทำให้เกิด ลิมิตของ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย ไม่บวกอนันต์ก็เป็นลบอนันต์แน่นอนทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องหมายมันจะเป็นบวกอนันต์หรือลบอนันต์ให้เราดูจากการเติมเครื่องหมายของค่า L หรือไม่ก็พิจารณาร่วมกับ ลักษณะเครื่องหมายของตัวส่วนนะครับ ตัวอย่างเช่น เอ่อตัวอย่างที่เจ็ดนะครับเขาบอกว่าจงหาลิมิตของ สาม เอ็กซ์ บวก สอง ทั้งหมดเนี่ยหารด้วยเอ่อ e กำลัง x ลบ e นะครับเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายนะครับหรือว่าหนึ่งทางลบเนาะทีนี้เราลองมาทดไว้ก่อนนะครับลิมิตของ สาม เอ็กซ์ บวก สอง อันนี้มันเป็นอะไรครับมันเป็นฟังก์ชันพหุนามใช่ครับสำหรับ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบเนาะอันนี้ก็แทนลงไปได้เลยก็จะกลายเป็น เอ่อสามบวกสองนะครับเท่ากับห้าซึ่งมันเป็นยังไงครับมันมากกว่า ศูนย์นะครับแต่ถ้าเป็นเอ่อ ตัว ส่วนนะครับซึ่งอันเนี้ยลิมิตของมันเนี่ยเท่าลิมิตของมันนะครับ e กำลัง x ลบ e เนาะเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบอันนี้นะครับยังไงก็ลิมิตพอเติมเข้าไปแล้วก็จะกลายเป็น e ลบ e นะครับซึ่งเท่ากับศูนย์เนาะสอดคล้องกับเงื่อนไขของการก่อให้เกิดลิมิตอนันต์นะครับแต่ทีนี้ เราก็ต้องมาดูว่าเอ่อ e กำลัง x เนี่ย ลบ e มันเครื่องหมายเป็นยังไงนะครับซึ่ง เอ่อเมื่อพิจารณาสำหรับที่ x น้อยกว่าหนึ่งเนาะเพราะว่าเราพิจารณา x เข้าใกล้หนึ่งทางลบก็คือน้อยกว่าหนึ่งเล็กน้อยนะครับมันจะทำให้ เอ่อ e กำลัง x ลบ e เนาะมันจะกลายเป็นเครื่องหมายลบนะครับก็คือน้อยกว่าศูนย์เนาะเพราะฉะนั้น พิจารณาสอดคล้องกันด้วย การทดมาประมาณนี้นะครับก็จะได้ว่าลิมิตของสิ่งที่เราต้องการหาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเศษส่วนก็คือ ตัวเศษมันเป็นบวกเนาะแต่ว่าตัวส่วนเนี่ยมันเป็นลบ บวกหารลบมันแน่นอนว่ามันก็จะต้อง ได้ผลลิมิตออกมาเป็นลบอนันต์นั่นเองนะครับ อ่าเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบเนาะ บวกหารลบก็ได้ลบนะครับลบเป็นลบอะไรลบก็ลบ infinity นั่นเองนะครับแล้วก็ ท้ายที่สุดของเรื่องนี้นะครับเราจะมาทบทวนกันต่อที่เรื่องของ ความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับทีนี้เราจำได้ไหมครับว่าเราเน้นย้ำเสมอเรื่องเอ่อบางครั้งลิมิตฝั่งซ้ายฝั่งขวาอาจจะไม่จำเป็นจะต้อง เท่ากันกับค่าของฟังก์ชันที่อยู่ตรงกลางก็ได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลิมิตฝั่งซ้ายฝั่งขวามันเท่ากันเนาะทำให้ลิมิตตรงกลางเท่ากันแล้วก็ไปเท่ากันกับค่าฟังก์ชัน เมื่อนั้นนะครับเราจะเรียกสิ่งนั้นว่า ฟังก์ชันที่มีความต่อเนื่องหรือว่า เราสามารถหาความต่อเนื่องของฟังก์ชันได้นั่นเองนะครับกราฟก็จะมีความต่อเนื่องอะเนาะโดยสามสิ่งที่จะเน้นย้ำว่าฟังก์ชันนั้นมีความต่อเนื่องณจุด x เท่ากับ a ก็คืออันดับแรก ค่าของฟังก์ชันณจุดนั้นหาค่าได้นะครับ fa หาค่าได้ ลิมิตทั้งสองฝั่งเท่ากันนะครับทำให้ลิมิตตรงกลาง มีค่านะครับหาค่าได้และประการสุดท้าย ทั้งค่าของฟังก์ชันตรงกลางและลิมิตทั้งสองฝั่งเท่ากันตรงนี้นะครับเราจะเรียกมันว่าความต่อเนื่องณจุด x เท่ากับ a นั่นเอง ทีนี้เราเอาลองมาประยุกต์ใช้นะครับถ้าสมมติใครติดตามคลิปใน อี พี แรกๆนะครับก็จะเห็นว่าได้ยกตัวอย่างไปแล้วในเรื่องของการแก้สมการเพราะว่า บทความต่อเนื่องของฟังก์ชันเรามักจะได้แก้สมการนั่นเองนะครับโดยเราจะเห็นได้ว่า ตัวอย่างที่แปดเนี่ยเขาต้องการหาค่า k ที่ทำให้ f ต่อเนื่องบนจำนวนจริง ต่อเนื่องแสดงว่าอะไรครับ ต่อเนื่องประการแรกแสดงว่า f ณจุดที่เราต้องการหาเนี่ยหาค่าได้ ณจุดนี้เนาะ อันนี้เขานิยามแยกกันระหว่างที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสองกับ x มากกว่าสองนะครับ แสดงว่าถ้าจะต่อเนื่องทั้งหมดแสดงว่า x เท่ากับเอ่อสองก็คือที่ทำให้ f สองเนี่ยก็ต้องมีค่านะครับ หาค่าได้ และจะต้องไปเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองนะครับ แต่ทีนี้เราอาจจะเจาะจงเพิ่มเติมเป็นพิเศษก็ได้นะครับ เพราะว่าเอ่อจริงๆที่ x เข้าใกล้สองทางลบเนี่ยมันก็ใช้ฟังก์ชันเดียวกับเอ่อ f สองเนาะ เพราะฉะนั้นตัวที่แตกต่างเข้าไปก็คือเอ่อ x เข้าใกล้สองทางบวกนะครับ ที่จะมาใช้ฟังก์ชันเอ่อตัวล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งสมการออกมาได้แล้ว ที่เหลือก็แค่แก้แก้สมการนะครับ โดยแทนค่า x เป็นสอง แล้วก็แก้หาค่า k นะครับ ฝั่งซ้ายของสมการนะครับ ก็จะได้ออกมาว่า k คูณอยู่กับสองยกกำลังสองนะครับ ไปเท่ากับฝั่งขวานะครับ ก็จะกลายเป็นสองคูณสองนะครับ แล้วก็บวกด้วยค่า k เขียนใหม่อีกทีก็จะกลายเป็น สี่ เค ยก สี่ เค เฉยๆนะครับ เท่ากับสี่บวก k แก้สมการดีๆออกมาจะได้ว่า k เท่ากับสี่ส่วนสาม เป็นคำตอบสุดท้าย